สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้วันที่ 15 นะครับ พฤศจิกายน ปี 2566 ครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์กับเจ้าของสโลแกนที่ว่าชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับมารีวิวเจ้าคันนี้เลย Toyota วีโก้แชมป์ปี 2014 เครื่อง 2.5 VN Turbo นะครับ เป็นเครื่อง 2.5 VN นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง VN 144 แรงม้านะครับ ไม่ใช่เครื่อง 120 นะครับ คันนี้เป็น วีโก้แชมป์ 2.5 ตัว G นะครับ ก็เป็นตัวท็อปอีกแล้วนะครับสำหรับคันนี้ลูกค้านะครับ คันนี้สวยมากบอกได้คำเดียวว่าสวยจริงการันตีได้ แล้วก็ถามว่ารถเคยทำสีมาไหมรถเคยทำสีมานะครับ แต่ไม่เคยพลิกคว่ำไม่จมน้ำนะครับ ไม่มีการชนหนักมีร่องรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ถามว่าร่องรอยขูดขีดมีไหมมีนะครับสำหรับสีขาวดูผ่านกล้องอย่างนี้มันไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ถ้าดูในรถก็จะค่อนข้างที่จะชัดหน่อยนิดนึงนะครับ อย่างฝาท้ายเห็นไหมครับ มีร่องรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็แบบนี้นะครับเล็กๆอย่างเงี้ยฝาท้ายนะครับ ก็มีร่องรอยบ้างนะครับ ก็ตามสภาพนี้เลยนะครับ ก็ สำหรับคันนี้นะครับเป็นวีโก้แชมป์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับทำไมนิพนธ์ออโต้คาร์เพิ่งเอามารีวิวสำหรับลำดับคันนี้นะครับ คันนี้นะครับถ้าใครจำได้วันนั้นล้อหลังที่มันล้อมันรั่วใช่ไหมครับ ที่ผมมารีวิวจอดไว้ข้างบ้านนะครับสำหรับคันนี้ นิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว คือให้เห็นรถสภาพเดิมๆเข้ามานะครับ มีบันไดข้างด้วย แต่ตอนนี้เราเก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ ขัดสีล้างห้องเครื่องพ่นกันสนิมด้านล่างให้เรียบร้อยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ ติดฟิล์มประหลอดให้เรียบร้อยนะครับโอนเรียบร้อยเปลี่ยนป้ายทะเบียนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ คันนี้ ขอบคุณนะครับ ลูกค้าที่อยู่ ระยองนะครับ อยู่ที่ชลบุรีหรือเปล่าไม่จำไม่ได้เหมือนกันไม่แน่ใจ แต่ลูกค้าไม่ได้มาดูรถโอนมัดจำตั้งแต่วันนั้น แล้วจัดไฟแนนซ์อนุมัติผ่านแล้ว ให้ผมเอารถไปส่งที่จังหวัดสกลนครในวันพรุ่งนี้ ผมเลยต้องมารีวิวให้ลูกค้าได้ดู เพราะลูกค้ายังไม่ได้ดูรถคันนี้เลยตั้งแต่ ที่เขาจองมานะครับ ผมก็ พยายามนะครับ เก็บงานส่งทะลุถ่ายให้ลูกค้า แล้วก็บอกลูกค้าว่ารถคันนี้สวยจริงแท้นะครับ ก็สภาพนี้เลยให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยนะครับ เนี่ยสภาพเดิมๆแท้แน่นอนนะครับ ก็ ถามว่าร่องรอยการทำสีมีบ้างไหมมีบ้างนะครับร่องรอยการทำสีเคยมีนะครับ แต่น็อตตัวนี้ก็ถือว่าสภาพเดิมๆไม่มีการขยับเขยื้อนนะน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตฝากระโปรงมีการทำสีมาบ้าง ก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่น็อตแก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีการขยับเขยื้อนและที่สำคัญนะครับโครงตะเข็บด้านข้างนะครับ ไม่มีการพลิกคว่ำไม่จมน้ำแน่นอนนะครับ ไม่มีการชนหนักแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับวีโก้แชมป์ 2.5 ตัว G ที่สำคัญผมอยากรีวิวให้ดูละเอียดนะครับ อาจจะไม่ได้ดูช่วงล่างแต่ผมบอกได้เลยว่าช่วงล่างนะครับ ผมพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยเก็บงานรายละเอียดต่างๆ ให้ลูกค้า เรียบร้อยพร้อมที่จะส่งมอบแล้วนะครับ เบาะไม่ขาดไม่ชำรุดนะครับ ให้ลูกค้าได้เห็นกันเลย เบาะสะอาดมากนะครับ สภาพนี้ภายในถือว่าเต็มด้วยนะครับ พวงมาลัยมีฟังก์ชันถุงลมนิรภัยพร้อมนะครับ ฟังก์ชันเล่นผ่านตัวนี้ได้นะครับ USB ได้นะครับ ก็ผ่านตัวนี้นะครับ สายไฟมีอะไรได้นะครับ USB เล่นได้อะไรต่างๆ เพราะ 2014 จะเป็นหน้าจอแบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็เป็นถุงลมนิรภัยคู่ด้วย Airbag คู่นะครับ ระบบ Safety Lock นะครับ ทุกอย่าง คันนี้สวยจริงนะครับ และที่สำคัญนะครับ ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ ลูกค้าไม่ได้มาดูรถ แล้วลูกค้าไม่เคยเห็นรถด้วยนะครับ ดูผ่าน YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์อย่างเดียวนะครับ ดูผ่านยังไง ก็วันที่ผมลงรายละเอียดรถนะครับ ต่างๆ ผมก็วันนี้จะมารายละเอียดต่างๆ ให้ลูกค้าได้ชมกันเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะได้รถมือสองนะครับ คันที่ยังไม่ได้รีวิวคือคันสีขาวคันนั้นนะครับ คันนั้นลูกค้าจองแล้วนะครับ เมื่อตอนเที่ยงวันนั้นเอง คันนี้ก็จองแล้วนะครับ ตอนนี้รถอยู่ที่หน้าร้านจะหมดแล้วลูกค้าจองกันเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ลงรีวิวคันไหนลูกค้าจองคันนั้น แต่คันนี้แค่ลูกค้าเห็นผ่านนะครับ ลูกค้าจำ TR Sport ตัวด้านข้างได้ลูกค้าจองเลยนะครับ ว่าจะซื้อให้คุณพ่อที่อยู่จังหวัดนครพนมนะครับ โดยที่ลูกค้าไม่ได้มาดูรถ คุณพ่อไม่ได้มาดูรถ แล้วเราก็เก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆ ให้นะครับ เริ่มจากกันชนหน้านะครับ ไม่มีร่องรอยขูดขีดนะครับ เราเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ กระจกไฟตาเดิมแท้นะครับ กระจังหน้าตัวเดิมนะครับ ป้ายทะเบียนเลขสวยด้วย งวดที่จะมาไปส่งรถวันที่ 16 อย่าลืมกันแน่นอนนะครับ 546 นะครับ คันนี้ เราจะไปส่งมอบกันในวันพรุ่งนี้วันที่ 16 นะครับ ไฟตัดหมอกมีนะครับ ออกหมดทุกหลอดทุกดวงนะครับ ไฟตรงไฟตา ฝากระโปรงไม่มีร่องรอยตำหนิ ถึงว่าเคยทำสีมาก็จริง แต่ไม่มีการตำหนิแน่นอนนะครับ ไม่มีรอยขูดขีดไม่มีการโป๊สีนะครับ ด้านข้างตัวนี้นะครับ วันนั้นรีวิวให้น้องสาวเขาดู ตัวนี้จะเป็นรอยบุบนิดนึงใช่ไหมครับ ผมเก็บงานเก็บรายละเอียดให้แล้วนะครับ ไม่มีร่องรอยนะครับ ตัวนี้นะครับ กระจกเคยเปลี่ยนมานะครับ แต่ข้างบนไม่เป็นสนิมไม่มีผุนะครับ ไม่มีทะลุนะครับ หลังคานะครับ สวยไม่มีรอยบุบรอยบี้นะครับ ก็คานเสาก็คงสภาพเดิมแท้นะครับ กระจกด้านข้างโครเมียม เป็นไฮลักซ์ส่วน VN นี้สติกเกอร์ไม่อยู่ไม่ครบนะครับ ก็ไม่เป็นไรมีแค่ VN นะครับ แต่เทอร์โบหายนะครับ แล้วก็เป็นไฮลักซ์นะครับ ก็ข้างเป็นสติกเกอร์ TRD นะครับ ติดมากับเจ้าของเดิมนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ประตูด้านข้างก็เป็นโตโยต้าเดิมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโตโยต้าเดิมฟิล์มประหลอดแบบสวยๆเลยนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนไหม เห็นทะลุเงาเลยนะครับ นี่ก็คือนี่แหละนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ก็ให้เห็นกันเลยนะครับ ก็นี่ไงครับ ให้ลูกค้าได้ดูนี่ครับก็คือเรารีวิวให้ดูจริง ๆ ครับกับนิพนธ์ออโต้คาร์ไม่ได้เห็นหน้าผ่านแต่ก็เนี่ยฟิล์มประหลอดนะครับ ฟิล์มประหลอดติดฟิล์มไม่ใช่ติดกระจกนะครับคันนี้เนี่ยฟิล์มประหลอด มองหาด้านในเนี่ยผมบอกได้เลยไม่เห็นแน่นอนนะครับ มองเข้าไปข้างในไม่เห็นแต่ข้างนอกออกมาสว่างแน่นอนนะครับ ก็สวยด้วยนะครับ ฟิล์มตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ก็ไม่มีร่องรอยขูดขีดนะ เราเก็บงานเก็บรายละเอียด แล้วก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็ขนแมวขนแมวอะไรต่างๆนะครับ ก็มีคราบสีขาวก็เป็นธรรมดานะครับ ตัวนี้แต่เป็นกระจกเดิมนะครับ กระจกตัวเดิมนะครับ ไล่ฝ้ายังอยู่ครบนะครับ ไม่มีรอยบุบนะก็มีร่องรอยบ้างแม็กไลเนอร์ก็สวยนะครับ ก็มีร่องรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ไม่เยอะนะครับ ก็สภาพก็สวยดูนะครับ อันนี้ก็คือล้างทำความสะอาดให้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็ตัวนี้ก็ถามว่าสวยไหมก็โอเคนะครับ ก็มันจะเป็นคราบอะไรยางหรือเปล่าไม่รู้นะครับเนี่ยคราบดินอะไรเนี่ยแหละครับ ก็ยังไม่ล้างเสร็จสะอาดอะไรนะครับ เดี๋ยวก็จะให้ลูกค้านะครับ แล้ว วันพรุ่งนี้เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวผมล้างให้อีกรอบหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยนะครับ ว่ามันจะออกไหมนะครับ ถูๆไปๆมานะครับแม็กไลเนอร์ไหมนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ก็ถือว่าสวยไหมก็สวยนะครับ มีร่องรอยขนมงขนแมวบ้างเล็กๆน้อยๆอยู่อย่างนี้นะครับ ก็มีบ้างนี่ขัดไม่ออกนะตัวนี้ แต่เราก็ไม่ได้ทำสีให้เพราะว่ามันเล็กเกินไปนะครับ ก็ถ้าเรายืนอยู่อย่างนี้มันก็ไม่เห็นแล้วครับ ถ้ามองมาห่างๆอย่างนี้ก็ไม่มีไม่เห็นแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเรายืนอยู่ใกล้เห็นนะครับ ฝาท้ายนะครับ ก็สภาพก็โอเคนะ เป็นฝาท้ายเดิมนะครับ กันชนก็มีนะครับกันชนก็มีของตัวเดิมมากับรถเลยนะครับ ก็ตัวนี้นะสวยอยู่นะครับ แล้วก็นะครับฝาพื้นท้ายนะครับ เราก็เก็บงานให้เรียบร้อยเม็ดอาร์คด้านนี้นะครับ ของเดิมแท้แน่นอนนะครับ สีตัวนี้อาจจะไม่สวยนิดนึงนะครับ แต่ก็ท้ายเดิมแท้แน่นอน ไม่มีการชนท้ายแน่นอนนะครับ พื้นตัวนี้นะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าสภาพเต็มร้อยนะครับ วันนี้นะครับช่างเก็บงานไม่แต่เม็ดอาร์คของเดิมแท้นะครับ ของเดิมทุกอย่างนะครับ เดิมแท้แน่นอนนะครับ ตัวนี้นี่นะครับ ก็สภาพเดิมๆเดี๋ยวผมให้ดูอีกครั้งหนึ่งนี่นะครับ เดิมแท้แน่นอนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ก็เป็นสภาพเดิมๆจริง ๆ แท้แน่นอนนะครับ ตัวนี้ให้ลูกค้าได้เห็นกันนะครับนี่ นะครับ สภาพท้ายเดิมแท้แน่นอน เป็นตัว G นะครับไฮลักซ์ตัว G ฝาท้ายอาจจะมีร่องรอยขนแมวบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็จะเป็นพวกประมาณนี้นะครับ เล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็มันไม่ใหญ่ครับเล็ก ๆนะครับ ก็ถ้าเรายืนดูขนาดนี้จะมองไม่เห็นไม่มีไม่เห็นนะครับ ก็สภาพ เต็มที่นะครับ ก็เราก็ทำให้นะครับ ก็ขัดสีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ ก็สภาพพร้อมนะครับ พร้อมที่จะไปส่งมอบให้ลูกค้าร่องรอยต่างๆนะครับ แต่เครื่องดีไหมเครื่องดีแท้แน่นอน เดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องยนต์นะครับฝั่งทางด้านขวานะครับ ก็มีรอยร่องรอยไหมก็มีรอยตัดแค่สติกเกอร์ตัวนี้ออกตัวเดียวนะครับ ช่องตัวนั้นนอกนั้นก็ไม่มีร่องรอยขูดขีดนะครับ สภาพเดิมๆบางๆนะครับ ตัวนี้ก็ เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ สภาพเนี่ย แล้วก็ด้านท้ายนะครับ ไม่มีชนท้ายแน่นอนตามที่ผมรายงานเลย ด้านข้างนะครับ บางๆเดิมๆเหมือนกันนะครับ กระจกเดิมโตโยต้านะครับ ฟังเสียงนะครับได้เลยนะครับ เหมือนเคาะเหมือนแตงโมนี่แหละนะครับ ส่วนภายในนะครับ ค่อนข้างที่จะใหม่จะเอี่ยมจะอาดสะอาดมากนะครับ ก็น็อตไม่มีการขยับเขยื้อนตามผมรายงานให้เลยนะครับสำหรับคันนี้ แล้วก็ จะไปดูนะครับ ก็จะพามาดูนะครับ ตัวนี้ให้ ท้าให้ดูนะครับ ก็เป็นห้องเครื่องนะครับ เครื่องยนต์นะครับ นะครับผมให้เครื่องยนต์ นี่นะครับ แผ่นฝากระโปรงนะครับ ก็มีการถอดเคยขันน็อตขอทำสีมานะครับ เพราะว่าผมก็เลยแต้มให้นิดนึงนะครับ ตัวนี้นะ แต่เป็นสียังเป็นคงทรงภาพเดิมสวยๆอยู่นะครับเขาขอถามว่าแต่น็อตแก้มนะครับ แก้มนะครับ ขวาไม่มีการขยับเขยื้อนของน็อตนะครับ ไม่มีการขยับเขยื้อนของน็อตเลยนะครับ ซุ้มด้านหน้าของเดิมแท้แน่นอน น้ำมันเบรกใสมากดีมากนะครับ ใช้งานไม่หนักแน่นอนนะครับ แล้วก็ด้านโครงด้านข้างนะครับ ซุ้มตะเข็บด้านข้างของเดิมโรงงานแน่นอนนะครับ ไม่มีร่องรอยการชนด้านหน้าแน่นอนนะครับ ไม่มีชนนะครับ ด้านหน้า ด้านข้างซับคานตัวล่างก็ไม่มีร่องรอยการชนนะครับ ก็ถือว่าสภาพด้านหน้าโครงสร้างตัวเดิมแท้แน่นอน แผ่นฝากระโปรงก็ของเดิมโรงงานนะครับ ของเดิมทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ แผ่นเพจนะครับ ก็เป็นปี 2014 แท้นะครับ ของแท้แน่นอนเป็นแผ่นเดิมแท้ แล้วก็ที่สำคัญข้างในเป็นสีเดิมทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยการทำสีมานะครับน็อตฝากระโปรงก็ถามว่ามีการขยับเขยื้อนเล็กน้อยก็มีนะครับ แต่ข้างในไม่มีการขยับเขยื้อนไม่มีการถอดน็อตแก้มซ้ายขวาไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ ของเดิมแท้แน่นอนนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีการเปลี่ยนมาคานหน้าไม่มีการเปลี่ยนมานะครับ ทุกอย่างกระปุกน้ำยา กระปุกมันพาวเวอร์โอเค เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อยน้ำมันเครื่องใสเลยนะครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อยเห็นไหมใสปิ๊งเลยนะครับ ก็เหมือนกับไม่มีเลยนะครับ ก็น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยนะครับ ทุกอย่างนะครับก็สภาพพร้อมใช้งานนะครับ เป็นเครื่อง 2005 VN นะครับ สภาพเครื่องยนต์ถามว่าดีไหมเครื่องดีมากนะครับ เครื่องดีเครื่องสวยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เสียงเครื่องดังนิ่มมากนะครับ ฝาครอบวงครอบวาล์วไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ถือว่าสภาพโอเคเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ เรียบร้อยทุกอย่างนะครับ ก็ให้ลูกค้าได้ดูเลยนะครับ ไม่ดันไม่ไอแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ นี่นะครับ สำหรับลูกค้านะครับ ที่สนใจรถมือสองอยากได้รถมือสองให้กดติดตามกับนิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยนะครับคันนี้จะไปส่งมอบที่จังหวัดนครพนมนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะออกเดินทางแล้วนะครับสำหรับวีโก้แชมป์ 2.5 VN Turbo ปี 2014 นะครับคันนี้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับก็จะเดินทางไปส่งมอบกันในวันพรุ่งนี้เลยนะครับสำหรับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์สนใจรถมือสองกดติดตามได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ